ดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับ สวัสดีทุกคนไม่ทักทายก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะ
จากการ present จากการนำเสนอนะคะ ของอีหยวกเน่า
เอา
ผู้ใดเป็นผู้ดึงผู้ลากพ่อกับแม่มา แต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะ เออ นะ อีหงอก มึงพิจารณาดูสิ วันนี้นะลากใครมาเนี่ย แต่วันนี้
พี่โดมสวัสดีครับ
วันนี้ทุกคนอยากได้คำตอบจากตาแล้วนะทีเนี้ย ว่ามันจริงหรือเปล่าบัด
จริงหรือเปล่า ได้บาทนี่ครับ
ผู้ใดเป็นคนลากเขา ลากเขา ลากตาลากยายมาเนี่ยบัดนี้
อีนี่ไงครับ
ก่อนหน้านี้เรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับช่างศอกใช่ไหม
ช่างศอกสวนยางในตำนานไงครับ พี่น้อง FC
เรื่องเกี่ยวกับสวนยาง
สวนยางไงครับ
บัดที่นี่ไปคอมเมนต์อยู่ใต้ อยู่ห้องอีหงอกว่า เออ อยู่ห้องไหนไม่รู้แหละว่า แน่จริงก็เอายายมาตอบสิ เอายายออกมาตอบ
อยากลากมา
อยากลากออกมานั่นน่ะ พยายามที่จะดึงที่จะลากเอาพ่อกับแม่ตัวเองออกสู่โลกสังคมโซเชียล ใครกันแน่ เออ เป็นงงกับมัน
มึงอย่ามาพูดเลยว่ามึงเอาผู้ใหญ่บ้านนี้ออกนะ เพราะจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะ
ใช่
ถ้าพูดแบบนี้นะครับเนาะ มันไม่จริงหรอกครับ
เพื่อแก้แค้น
เพื่ออะไรครับ
เพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ ว่าซั่นดิ
เพื่ออะไรครับ เพื่อความสะใจอยากให้เขาออกไงครับ ใช่ไหมล่ะ อันนั้นก็ลูกเขยบัดนี้เป็นผู้ซอยอีกบัดนี้ ก็จะออกเรื่องอะไร เขากาให้ เขาก็อยากให้ลูกเขยเป็นล่ะวะ แต่มึงพูดแบบนี้ พี่น้องฟังดูนะครับ ฟังดูนะครับ กับคำพูดของมันนะ
ทำเรื่องร้ายให้กลายเป็นแบบว่าพูดเรื่องร้าย พูดเรื่องที่
พูดเรื่องร้ายกลายให้เป็นดีบัดนี้ ว้า ดีจังเลย
เป็นลูกกตัญญูจังเลย
ตอบแทนพ่อแม่ <laughs> เอาอะไรคิดสู
แก้แค้นให้พ่อให้แม่ว่าซั่น อุ๊ย
แก้แค้นให้พ่อให้แม่
เขาแค้นจังไหนคะ เขาแค้นอีหลีอยู่บ่
ว่าแค้นเรื่องหยังอีหล่าเอ้ย
บอกว่า
ค่อยก็หัวเราะนะครับ พี่น้อง FC
เขาไปใส่ความใส่ร้าย จังซั่นจังซี่
โอ้ ตายแล้วบัดนี้
เลยเอา
เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นก็แบบนี้นี่ไง
ก็เลยไปเล่นให้มันพ้นจากตำแหน่งไปเลยค่ะ เออ นั่นยอมรับแล้วนะคะ
ยอมรับแล้วว่ามีการจ้างจริงนะครับ
เออ มีการกระทำเรื่องนี้จริง
ผมพูดแล้วนะครับ มีการกระทำเรื่องนี้จริงนะ อีนี่เป็นคนจ้างไงครับ ในนิทานเรื่องนี้เนาะ ไปจ้างใครครับ
พี่หนุ่ยนะคะ
ไปจ้างเมียช่างศอกนะครับ จำนวนเงิน 5,000 บาทนะครับ ในนิทานเรื่องนี้
ทำไมเขาถึงยอมรับ ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงยอมรับ
ช่างศอกก็อะไรครับ ออกมาดีใจ ออกมาชมเมียว่าโอ้ยเก่งโอ้ยเมียข่อยเก่งเด้อ เอาผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอยออกไม่สิเฮ็ดคือมันได้เพราะว่า
อันที่จริงแล้ว เรื่องนี้นะคะ คนในสังคมคนในหมู่บ้านรู้กันหมดแล้วนะคะ
เขารู้หมด
แล้วก็มีหลาย ๆ ช่องหลายๆ channel นี่เอามาพูดนะมันทัดทานคำต่อว่าไม่ไหว จนได้มีการแต่งนิทานขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองดูดีนะคะ
มา
ณวันนี้นะคะ
ครับบ่ได้
ออกมาบอกว่ายังไงบอกว่า เป็นเพราะความแค้นที่ฝังแน่นจากพ่อจากแม่กับ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านคนนี้เคยกระทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ดีกับพ่อกับแม่ เป็นการกระทำเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ค่ะ เออ นี่แหละ
เขาแล้วเขาจะไม่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงที่แบบนี้
<laughs> เออ
บ้า แล้วถ้าเขาไม่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ แล้วมันโดนกี่คนครับเรื่องนี้มันไม่ได้โดนน้อยๆนะครับนะ
ไม่ได้โดนแค่คนเดียว
คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แม่มึงถ่ายหมดเลยเขาจะบ่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงตีแบบนี้
เจ้าของเฮือนงานก็โดน
เจ้าของเฮือนงานก็โดนครับ เอ้ามันไผครับบัดนี้ไผเดือดร้อนเดือดร้อนหมดบัดนี้เขาก็ด่ามึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง อันนี้เหรอครับความดีโอ้กูฟังไม่ขึ้นนะครับน้องมึงเอาสมองส่วนไหนคิด พี่น้องฟังขึ้นไหมครับ <laughs> มึงไปพูดให้เด็กปัญญาอ่อนฟัง มันก็ยังฟังรู้ นะครับนะ โอ้ยคิดได้ยังไงเอาสมองส่วนไหนคิดนะครับ พี่น้อง FC นะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง FC มึงทำเพราะอะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับตากับยายมึงทำเพราะมึงเอง มึงทำเพราะความสะใจของมึง มึงอยากให้เขาออกจากตำแหน่งจริงหรือไม่ ใช่หรือเปล่านะ มึงอยากให้เขาออกจากตำแหน่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วย มึงก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ มึงก็ ไม่ถูกโฉลกมึงอยู่แล้วนะ ตอนนั้นพวกมึงก็เข้าอยู่ในแก๊งเดียวกันใช่ไหมล่ะ นะครับ ตอนนั้นจะจ้างอีบุญบ่มี แต่อีบุญมีอีบุญไม่มีไม่เอาไงครับนะ มันก็เล่นเหมือนกันนะ เขาสีดากู มันก็เลยไม่ทำกูไม่เห็นแก่เงิน นี่แหละครับ คนเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆครับนะ งานกับบ่มีแหละครับพระจีจ้างเขาสร้างหัวครับปะนี้ ได้แต่งานอีนี่ไงครับนะ ในนิทานเรื่องได้แต่งานอีนี่ครับ อีนี่เป็นลูกค้า VIP ไงครับ ใครๆก็ไม่จ้างครับทีนี้ นะ ตอนนี้ก็ย่องเอาแล้วครับ ย่องเอาอะไรครับ เพราะใช้งานอยู่ครับผม มีอะไรก็ช่วยด้วยนะมาออกมาปกป้องเพื่อนค่ะโหลดได้บัตรนี้ครับ นะ เขารู้กันตั้งนานแล้วอีนางเอ้ยนะมันปิดไม่มิดหรอกนะ เขารู้แม้กระทั่งคนถ่ายนะ มันเดือดร้อนหลายคนไงครับ
ราคาในการจ้าง
เขาฮู้จักฮอดจ้างเท่าใดเท่าใด ผมจ้าง 5,000 จ้าง 5,000 บาท งานเฮือนงงเฮือนงานซวยเบิด คนที่ติดอยู่นั้นซวยหมดครับ ไปขึ้นโรงขึ้นศาล แต่อีนี่ดีใจ แล้วมันจะอยู่กับใครได้ครับ อยู่กับคนในหมู่บ้านได้ไหมครับ พี่น้อง ไอ้แบบนี้ พี่น้อง FC อันนี้คนดีไหมครับ อันนี้คนดีไหมครับ พี่น้อง FC เอา จูเจ้าว่าคนดีอยู่บ่ครับ แล้วมันจะเอาหน้าไปสู้กับใครครับ พี่น้อง FC จะเอาหน้าไปสู้กับคนในหมู่บ้านได้หรือเปล่า ไม่ครับ พี่น้อง ทำไมนะครับ อาการมันออกไงครับ ทำไมเขาไม่เห็นอกเห็นใจเลย อาการเลยออกไงครับ
ตอนนี้จนมุมก็คือเอาพ่อแม่มาบังหน้า
จนมุมครับผมนะ มันจนมุมครับ เอาพ่อแม่มาบังหน้าไงครับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมึงพยายามที่จะลากพ่อลากแม่ออกมานะ ใช่ไหมล่ะ พยายามที่จะลากพ่อลากแม่ออกมาไงครับ
พ่อแม่เนาะ บัดยามเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดผิดก็เอาพ่อแม่มาบังคือเก่า
นะครับ มาบังไงครับนะ
โยนให้เขาอีกคือเก่าความผิดน่ะ โอ้ยเนาะ
ใช่ไหมล่ะ ก็อยู่กันบ่ได้บ่เหิงดอกครับ พี่น้อง FC นั่นนะ กับช่างสอก็บ่ได้ดอก ถ้าไม่มีผลประโยชน์ต่อกันนะ อันนั้นก็อาศัยเงินนำมันเด้ครับผม มันบ่ให้เงินส่งเงินล้าน พอไห้พอฮ้องนะครับ ไห้ดิ้นตายเข้าบัดนี้ นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ ทำไมถึงสู้หน้าเขาไม่ได้ครับ พี่น้อง FC ก็แบบนี้ไงครับ เขารู้ว่ามึงเป็นคนสั่งการไง นะ
ฟ้าวเร่งสร้างบ้านใหม่กันเด้
ก็ฟ้าวเฮ็ดเด้ครับบัดนี้ ไปนู่นนะครับ ยังไม่เว้นนะครับ ที่จะไปนินทาลูกเขาบัดนี้ ว่าของปากมันเป็นแบบนั้นไงครับ นะ พอมึงได้ดิบได้ดีแล้วมึงมาทำพฤติกรรมแบบนี้ ใช่ไหม อันนี้เขายิ่งขิวเข้าไปอีกครับผม เขายิ่งหมั่นไส้ครับผม เร่งสร้างบ้านไงครับ จะเอาหน้าไปสู้ใครครับ จะเอาหน้าไปไว้ไหนครับ โอ้ย คนในหมู่บ้านกับก้นขี้เขาบ่อยากปิ้นไปหาครับ พี่น้อง เขาเปิดเขานายครับผม เขาเบื่อนะครับนะ เขาเอือมระอาไงครับ ทำไมนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาถึงทยอยทยอยออกมาครับ มันเห็นธาตุแท้และเห็นสันดานไงครับ มันนี่แหละครับ ตัวตนของมัน มันเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นเขาก็ว่าบ่เคยขึ้น กูก็ฮอดจากหัวครับ พี่น้อง เขาหัวหมดบ้านหมดเมือง เขาหัวเราะทั้งบ้านทั้งเมืองครับ เขาหัวเราะทั้งบางครับ ป่าเห็ดอยู่หม่องใด ป่าผักหวานอยู่หม่องใด ป่าดอกไม้อยู่หม่องใดนะครับ ขี้ซี่อยู่หม่องใด <laughs> โอ้ย นะครับ มึงบ่อายปากมึงเลยติ มันออกสื่อบัดนี้ เขาไปเบิ่งในสื่อ โอ้ย มันมากล้าเว้าเนาะ มันบ่มียางอายบ่เนาะ จักแล้วครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ ก็บ่จักเลยเนาะ อันนี้ช่างกล้าพูดนะครับเนาะ
ไปกล่าวหาอดีตผู้ใหญ่บ้านว่า
พูดน่ะ
ใส่ความใส่ร้ายพ่อตัวเอง
ตายแล้ว ไปกล่าวหาว่าใส่ร้ายใส่ความ
จน
กล่าวหาอดีตผู้ใหญ่บ้านว่าไปใส่ร้ายใส่ความพ่อตัวเอง โอ้ย ออกมาแก้ตัวแก้ต่างไงครับนะ ทำเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี ก็เลยเลือกทำแบบนี้ค่ะ
ทำตามกฎหมายค่ะ เพิ่นว่า
ทำตามกฎหมายค่ะ อย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
เฮ็ดตามกฎหมายมันก็แม่นอยู่ดอก
นะ
แต่ว่าเขาส่วนใหญ่นะ
คนที่โดนลูกหลงไปด้วยไงครับทีนี้นะ
มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นประเพณี
โอ้ย หัวปอดมึงนะครับ ปอกแหลก ปอกแหลก
อันนั้นไม่มี มันไม่ใช่วันขาวดำนะตั้ม มันเป็นมื้อปกติแต่อันปอกแหลกปอกแหลกมันน่ะ
มื้อปกติมึงก็เป็นฮอดเจ้าแม่พุ้นตั๊วนะครับเนาะ แต่มึงไม่คิดไงครับพี่น้องเอฟซีนะ เดี๋ยวมันจะย้อนกลับถึงตัวมันนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันจะย้อนกลับถึงตัวมันนะครับ ในนิทานเรื่องของอีหยวกนี่ครับ ปอกแหลก ปอกแหลก เมิดมื้อเมิดคืน สามมื้อสามคืนครับ นั่งเต็งหีอยู่หั่นครับ พี่น้องเอฟซี นะครับ ออกมาเถียงกู ถ้าบ่แม่นครับผม ไปหลิ้นคืนนั่นครับ ผัวก็บ่ได้ไปนำ เขาก็เสียดวลกันเด้ครับ เปิดแท่ง เปิดแท่งเด้ครับ เขาเสียไป 12,000 มื้ออื่นเขามาแก้ตัว ถ้าบ่โตบ่เชื่ออ้ายก็เอาผัวโตมานำเลย ว่าซั่น พี่น้องเอฟซี
เขาจะแก้มือ
เขาจะแก้มือเด้ครับ เสีย 12,000 เปิดแท่ง เปิดแท่งครับ พี่น้อง ก็มันนั่นแหละมาเว้าสู่ข่อยฟังนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับผม มันมาปูเอาข่อยฟังนะ นะ ได้ไหมล่ะ ปอกแหลก ปอกแหลก อันนั้นก็ฟังแล้วครับ อ๋อ ไปได้ไหนเนาะ ปอกแหลก ฟังเลยครับ บาดนี้ <laughs> นี่แหละครับ พี่น้องเอฟซีนะ แต่มันไม่พ้นตัวเองไงครับนะ เชื่อไหมนะครับนะ พี่น้องเอฟซี <laughs> ว้าย สามมื้อสามคืนครับ พี่น้องเนาะ
ลูกก็อยู่กับ
โอ้
เอื้อยเหรอแม่
ย ถิ่มลูกถิ่มเต้าไปอยู่นำไผบัดนี้ เอา นี่แหละครับ ไม่มีความรับผิดชอบครับผม มันดีหม่องไหน เอาบัดนี้ ลูกก็อยู่นำเอื้อยครับบัดนี้ เอา ในนิทานเรื่องนี้ครับ ตัวเองดีขนาดไหนครับ นะ แม่นบ่ล่ะ นะ ฟังเอา เบิ่งเอาครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันสิเลิกได้ติครับ เห็นเขาก็ โอ๊ย อดเอาเด้อ อดเอาเนอะ มันคันอยู่ มันอยากแทงนี่เนาะ ไม้เขย่านี่จักดอกนี่เนาะ มันอดบ่ได้เด้ครับนะ เมื่อใดมึงอด เมื่อใดมึงโดนนะ อยากเขย่านะ มา อดนี่เนาะ พี่น้องเอฟซีนะ มันก็อยากปอกแหลก ปอกแหลก เอาหมามันสิเซากินขี้